มาเรื่อยๆโอ้โหยังมาอีกเรียบร้อยไม่มาแล้วนะครับผม โอเคเท่าไหร่วะ เท่าไหร่ 2,344 บาทนะครับผม กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเฮียแซมนะครับผมก็วันนี้นะเราอยู่กับเกมไอแปะเหมือนเดิมนะครับผมหรือเกม Caishen Wins นั่นเองนะครับของค่าย PG Slot นั่นเองนะครับผมเฮ้ยไอแปะอีกแล้วนะครับเฮียแซมเนี่ยไม่พ้นไอแปะจริงๆนะครับผมก็ไม่ใช่อะไรวันนี้นะมีคนแนะนำผมมาว่าให้เล่นไอแปะตอนตี 3ครับเฮียแตกโคตรดีนะไม่แตกไม่ดีให้มาเอามือมาต่อยหน้าผมได้เลยนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมถ้าวันนี้ผมไม่แตกนะครับผมส่งที่อยู่มาเลยเดี๋ยวผมจะขับรถไปหาถึงบ้านเลยนะครับ ก็ ลองดูกันนะครับผมไม่เสียหายนะครับผมผมฝากมาที่200 บาทนะครับผม ฝากมาที่200 บาทนะครับผมจะลองมาซื้อฟรีสปินนะครับผม200 บาทให้ดูนะครับผมก็ถ้ามันเข้าง่ายจริงนะฟรีสปินก็ต้องเข้าเหมือนกันนะครับผม ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมเนาะ โอเควันนี้ผมซื้อที่200 บาทนะครับผมไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าครับผม มาดูกันว่าฟรีสปิน scatter นะจะเข้ากี่ตัวนะครับผม ดูจากหน้าตาแล้วน่าจะ4ตัวนะครับ4ตัวจริงๆนะครับผม8คูณ8นะครับผมเราจะหมุนตัวคูณนะครับผมเทคนิคการหมุนของผมเหมือนเดิมนะครับผมไม่ยากนะครับผมก็ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็คือไอ้ตรงเห็นไอ้ตรงที่ว่ามัน คำว่าเริ่มไหม พอไฟกระพริบนะครับมันดับลงไปนะเราค่อยกดเริ่มนะครับผมทิ้งระยะห่างไว้ด้วยนะครับผมทิ้งระยะห่างไว้หน่อยนะครับผม แบบนี้นะครับผมใกล้เคียงแบบนี้นะครับผม โอเค ผมจะไปหมุนข้างบนนะครับผมถ้ามันใกล้แบบนี้ผมจะเปลี่ยนไปหมุนข้างบนนะครับผมขอไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผมแล้วเราค่อยมาหมุนข้างล่างนะครับผม หมุนข้างล่างนะครับผมดับปุ๊บไปต่อนะครับผม เราจะเน้นตัวคูณเป็นหลักนะครับผมตัวหมุนสปินผมจะไม่ค่อยเน้นนะครับผมจะเน้นตัวคูณเป็นหลักนะครับผม ตอนนี้คือยังไปต่อได้นะครับผมมันยังไกลอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะ ยังไปต่อได้นะครับผมถ้ามันยังไกลอยู่อย่างนี้นะ ก็ ไม่ต้องห่วงนะครับโอกาสลงดำมันจะน้อยมากนะครับผม และยิ่งตัวคูณเยอะนะครับผมไอตัวแถบดำเนี่ยมันจะยิ่งลดลงนะครับผมโอกาสติดก็น้อยนะครับผมนี้ใกล้เคียงนะครับผมจะไปข้างบนแล้วกันนะครับผมเปลี่ยนบ้างนะครับผมมันใกล้ดำแล้วนะครับผม ไม่ขอเสี่ยงนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันลงดำมันจะไม่คุ้มนะครับ โอเคครับมาข้างล่างต่อเป็นคูณ20ไปเลยนะครับผมรอไฟดับนะครับแล้วก็กดไปเลยนะครับ เอ้ยนิดเดียวนะครับผมโอเคนะครับก็จะเป็น12รอบนะครับ ตัวคูณอยู่ที่คูณ20นะครับผม ไปครับรอบแรกว่าวนะครับผมถ้าหมุนนานนี่คือว่าวแน่นอนนะครับผมว่าว2รอบนะครับผม มาแล้วครับเท่าไหร่เนี่ย72บาทนะครับผมโอเคมาอีกครับ16บาทนะครับผม48บาทครับมาเรื่อยๆเลยนะครับผม160บาท184บาทวายมาอีก2ตัว80บาทนะครับผมโอ้โหตาแรกนี่ สวยงามครับเข้ารอบแรกกี่บาทวะเนี่ย540บาทนะครับผมโอ้มาแล้วครับผมแตกดีจริงนะครับผมก็ได้กำไรแล้วนะครับ32บาทนะครับผมแต่ผมไม่พอนะผมจะเอาเยอะกว่านี้นะผมเขาบอกว่าแตกดีมันต้องแตกเยอะกว่านี้นะครับ มาแล้ว88บาทนะครับผมมาต่อนะครับผม24บาทนะครับผม ไม่มาแล้วนะครับผม เท่าไหร่นะครับ112บาทนะครับผมตอนนี้เราได้กำไรมา เท่าหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปต่อยังเหลือฟรีสปินอยู่มาอีกครับผม12บาทไอ้16บาทนะครับผม16บาทนะครับไปเลยนะครับหายเงียบ ประทัดมาครับ72บาทมาอีกครับเรียบร้อยครับ16บาทโอ้วาย3ตัว โอ้2,112บาทโอ้โหวาย2ตัวไอ้วาย3ตัวนะครับผม มาเรื่อยๆโอ้โหยังมาอีกเรียบร้อยไม่มาแล้วนะครับผม โอเคเท่าไหร่วะ เท่าไหร่ 2,344 บาทนะครับผมเย็ดเข้นะครับเบ็ด4บาทนะเนี่ย โอ้โหเบ็ด4บาทแม่งแตกขนาดนี้เลยเหรอวะ ตั้งแต่ผมทำคลิปนี้มานะเล่นเกมไอแปะมาไม่เคยแตกเยอะขนาดนี้เลยนะครับผม 3,044 บาทแล้ว ว้าวช่างมันครับตอนนี้ผมพอใจแล้วนะครับผมพอใจในสิ่งที่ได้แล้วนะครับ เรียบนะครับผม ทั้งหมด 3,044 บาทนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม กดไลค์เลยนะครับผมกดไลค์เลยครับขอบคุณสำหรับเทคนิคดีๆนะครับผมก็สำหรับใครที่จะเล่นเกมไอแปะนะครับผมอยากให้มันแตกเยอะขนาดนี้นะแนะนำให้เล่นตอนประมาณตี 3นะครับผม ตี 3นะครับผม คือเข้าดีจริงๆเนี่ยเข้าดีจริงๆนะครับผมเล่นตามที่คนดูบอกเลยนะครับผม ไม่ได้มีเทคนิคอะไรของผมเลยนะครับผมเล่นตามที่คนดูบอกเลยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมถือว่าผ่านนะครับผมคลิปนี้ผ่านนะครับผมตี 3เล่นไอแปะนะครับไอแปะตี 3พาเสียวนะครับผมรุ่น200บาทนะครับบวกมาที่อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับผมก็ รวมๆก็หักลบก็ประมาณ 2,800 บาทนะครับผมก็พอแล้วอ่ะคือวันหนึ่งอะมึงหาเงินได้ประมาณ 2,800 บาทนี่คือสุดยอดแล้วนะ สุดยอดแล้วนะครับผมบางคนนี่ต้องทำงานเกือบครึ่งเดือนถึงจะได้นะครับผมเนาะก็ ถือว่ามาชี้แนะชี้ทางแล้วกันนะครับผมถ้าใคร ทุนน้อยนะครับก็ให้เล่นน้อยๆไปนะครับผมอย่ารีบนะครับผมแล้วก็อย่าโลภนะครับผมถ้าได้แล้วนะครับผมได้เยอะได้มากนะครับยังดีกว่ามันไม่ได้นะครับผมได้เยอะได้มากก็ควรจะพอนะครับผมถ้าเรายิ่งไปต่อนะครับหนักต่อไปเรื่อยๆนะครับอาจจะโดนดึงคืนได้นะครับผมเพราะงั้นผมแนะนำเล่นแต่พอประมาณนะครับผม ไม่ รู้จักการพอแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ผมด้วยนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากดูคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆว่าคลิปอะไรจะ ลงบ้างนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมนะเฮียแซมรักทุกคนนะครับผมก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับผมช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะครับออกไปไหนใส่แมสล้างมือให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะแล้วก็ คนที่ชอบตีหลีนะครับผมอย่าตีบ่อยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวติดโควิดนะครับผมเนาะรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับผมบอกตัวเองเนี่ยแหละครับผมเนาะโอเค ก็ใครสนใจสูตรสแกนสล็อตผมลืมเลยนะครับอย่าลืมนะครับผม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะเด้งเข้าไลน์นะครับผมก็สามารถพูดคุยกับแอดมินได้นะครับอยากได้สูตรสแกนสล็อตต้องทำยังไงนะครับผมสูตรแม่นมากนะครับผมแม่นมากๆนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่อยากกดลิงก์ก็สามารถแอดไปได้เลยที่ @bgv2 นะครับผมมีแอดด้วยนะครับผมแล้วใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับผมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเหมือนกันนะครับผมจะเด้งเข้าไปในไลน์ขอสมัครสมาชิกได้เลยนะครับขั้นต่ำ1 บาทไม่ต้องทำ turnover ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเนาะ หรือว่าจะสมัครลิงก์ auto ก็มีเหมือนกันนะครับผมลิงก์ข้างล่างเหมือนกันนะครับผมมีลิงก์ auto ด้วยนะครับหน้าเว็บเลยก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมเหนื่อยมากๆแล้วนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
Derp
Derpity derp derp
derp derp derp
derp derp diddy derp
derp derp derp
derp derp diddy derp derp
derp derp derp
derp derpity derp.